ดูดิฮะ ดูดิฮะ การโยนคือถึงตูดครับถึงลูกถึงคน เป็นรถที่โอเค firm นะคุณผู้ชม ดูจากไมล์นะฮะ นะครับการมุดการโยน เป็นรถที่ firm ดี ผู้ชมครับถือว่าเป็นรถที่ขับดีนะฮะทั้งภายนอกมีเสน่ห์ภายในด้วยนะฮะและเรื่องของการซัดเนี่ยโอ้โห เบรกจึกดีนะครับเรียกว่า ให้ตัวดี เป็นรถที่คุ้มราคานะฮะใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อคุณแชมป์รถบ้านบางบอน .com แล้วกันนะฮะดูเว็บไซต์หรือเข้าไปที่ One2Car ได้นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากสำหรับรถดีๆแบบนี้ที่ให้รายการ RaceShow มาทดสอบนะครับ นะเสียงหวานไหม หวานมากนะครับ หวานจนอยากกระโดนเลย เดี๋ยวช่วงต่อไปของรายการครับดูว่าจะพาไปไหนติดตามกับรายการ RaceShow ของเราทาง Speed Channel True Vision ช่อง 72 ครับ